อาญาสวรรค์ บทที่ 64 ถึงแม้จะเฝ้าบอกตนเองอยู่ตลอดเวลาเธอไม่ได้รักเริงชัยวงโรจน์พันเพ็ญก็อดที่จะเสียน้ำตาให้แก่เขาไม่ได้เมื่อเธอได้อ่านพบข่าวที่เกี่ยวกับเขาซึ่งปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ในเช้าวันนี้ หนุ่มสังคมชื่อดังผู้ถูกพยาบาลสาวชู้รักสาดกระสุนเข้าใส่สิ้นใจเมื่อคืนนี้ ตามข่าวที่เราเสนอไปเมื่อวานนี้ว่านายเริงชัยวงโรจน์ซึ่งถูกนางสาวไขแสงศรีนภาสาดกระสุนเข้าใส่เพราะแค้นใจที่พรากความสาวไปแล้วไม่ยอมรับรู้ทั้งยังได้ใช้กำลังกายเข้าตบตีนางไขแสงอย่างทารุณป่าเถื่อนเมื่อนางสาวไขแสงไปขอร้องให้นายเริงชัยจัดการสู่ขอตามประเพณีนั้นแต่บัดนี้กลับปรากฏว่าแพทย์ไม่อาจที่จะเยียวยารักษานายเริงชัยไว้ได้เขาได้สิ้นใจเสียแล้วเมื่อคืนนี้เวลา 23 นาฬิกาเศษส่วนฆาตกรสาวเมื่อรู้ข่าวหลั่งน้ำตาให้และบอกกับคนข่าวของเราเมื่อถูกสอบถามความรู้สึกว่าดิฉันรักเขาค่ะแต่ดิฉันก็อยากให้เขาตายผู้หญิงอีกหลายคนจะได้หลุดพ้นจากการเป็นเหยื่อของเขาดังเช่นดิฉัน พันเพ็ญค่อยๆวางหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นลงบนโต๊ะที่อยู่ใกล้ๆเธอพลางปล่อยน้ำตาให้ไหลรินเป็นทางยาวผ่านพวงแก้มทั้งสองเมื่อหวนคิดถึงการพบครั้งสุดท้ายระหว่างเธอกับเขาเมื่อ10 กว่าชั่วโมงที่ผ่านมา อาจเป็นเพราะเริงชัยรู้สึกว่าชีวิตเขาใกล้อวสานนั่นเองจึงให้เรืองยศน้องชายมาขอร้องให้เธอไปพบเขาที่โรงพยาบาลเมื่อเย็นวานนี้ซึ่งการขอพบของเริงชัยในครั้งนี้ทำให้เรื่องราวต่างๆกระจ่างขึ้นบัดนี้ผู้ให้กำเนิดทั้งสองของเธอตลอดจนพระยานิติธรรมพงศธร โพธและเผ่าพงต่างก็พากันล่วงรู้แล้วว่าใครคือพ่อของเด็กในครรภ์เธอเด็กสาวยังจำได้ว่าเริงชัยได้พูดอะไรกับเธอบ้างในการพบกันครั้งสุดท้ายซึ่งเขาเป็นผู้ขอร้องยื่นความจำนงขอพบ เมื่อเธอก้าวเข้าไปคุกเข่าลงตรงหน้าเตียงเขาด้วยฝีเท้าที่ไม่สู้มั่นคงนักพันเพ็ญจำได้ว่าใบหน้าสะสวยซึ่งซีดเซียวของเริงชัยได้ปรากฏรอยยิ้มจางๆดวงตาทั้งคู่ของเขาจับจ้องอยู่เฉพาะใบหน้าของเธอและเป็นครั้งแรกที่ความเวทนาสงสารได้แล่นจับหัวใจเธอทั้งพร้อมที่จะให้อภัยอโหสิแก่เขาผมดีใจที่ได้พบคุณเพนเรื่องราวของเราผมได้บอกคุณแม่หมดแล้ว ลูกจะเป็นวงโรจน์อย่างสมบูรณ์ คุณเริงชัยคุณเพนยกโทษให้ผมด้วยและช่วยบอกคุณยี่หวากับโพดด้วยว่าผมเสียใจ ตอนท้ายๆเขาพูดออกมาด้วยเสียงหอบทีบอกความเหนื่อยอ่อนของหัวใจ ยี่หวากับอาโพดไม่ได้ถือโทษอะไรคุณเริงชัยหรอกค่ะคุณเริงชัยโปรดทำใจให้สบายและพักผ่อนเสียอย่าพูดอะไรอีกเลยค่ะ ให้ผมพูดเถิดเพราะมันคงจะเป็นการพูดครั้งสุดท้าย เขากำมือพันเพ็ญที่อยู่ในอุ้งมือของเขาแนบแน่นพลางพูดแผ่วๆต่อไปว่า ถ้าผมไม่ตายผมจะแต่งงานกับคุณเพนเพื่อลูกของเรา คุณเริงชัยจะต้องไม่เป็นอะไรค่ะ เพนจะแต่งงานกับคุณ เราต่างก็คิดได้เมื่อทุกสิ่งมันสายเกินไปซะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่บาปหนาอย่าง เขาหยุดหอบและระบายลมหายใจ ระหว่างที่เธอนั่งสะอื้นเบาๆอยู่หน้าเตียงของเริงชัยนี้พันเพ็ญได้รู้สึกว่าร่างของเธอได้ถูกโอบกอดไว้ด้วยวงแขนอันอบอุ่นของใครคนหนึ่งซึ่งเมื่อเธอหันมามองดูก็พบว่าเจ้าของวงแขนนี้เป็นสุภาพสตรีสูงอายุแต่งกายภูมิฐานกิริยาท่าทางบอกความเป็นผู้ดีมีตระกูล หนูไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนอะไรฉันรู้แล้วว่าลูกในท้องของหนูคือหลานของฉัน พอได้ยินคำพูดของสุภาพสตรีสูงอายุผู้นั้นพันเพ็ญก็เดาได้ทันทีว่าเป็นมารดาของเริงชัยซึ่งทุกอย่างก็ได้เป็นความจริงดังที่เธอคาดหมาย คุณเริงชัยคะพันอภัยทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่คุณวิญญาณของคุณโปรดไปสู่สุคติภพเถิด พันเพ็ญพงศธรพึมพำออกมาเบาๆหลังจากที่ความคิดคำหนึ่งถึงการพบครั้งสุดท้ายของเธอกับเริงชัยสิ้นสุดลง อ้อแม่พันของแม่มานั่งอยู่นี่เอง เสียงร้องทักทายของคุณพดาผู้เป็นมารดาเป็นเหตุให้พันเพ็ญรีบยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาอย่างรวดเร็ว แม่พันไปเตรียมแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าเถิดลูกเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำศพคุณเริงชัยกันเมื่อกี้คุณเริงยศก็โทรมาเตือนซ้ำ เฮ้อ น่าสงสารคุณนายรังรองคุณเรืองยศเล่าว่าเป็นลมแล้วเป็นลมอีกเพราะคุณเริงชัยเป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนซะด้วย โธ่นี่พอหลานคลอดออกมาแล้วก็คงทั้งรักทั้งสงสารทีเดียวที่กำพร้าพ่อ พูดไปพูดมานางพงศธรก็ฝันเฟื่องไปถึงหลานของหล่อน ซึ่งเกี่ยวพันเป็นหลานของสุภาพสตรีสูงอายุผู้มั่งคั่งเช่นเดียวกัน เมื่อได้รับฟังการรับรองเป็นทายาทอย่างแข็งขันจากคุณนายเรืองรองทั้งนี้ก็เพราะหล่อนหวังว่าหลานของหล่อนจะต้องมีสิทธิ์ส่วนในกองมรดกจำนวนมหาศาลของพวกวงโรจน์ไม่ว่าจะเกิดมาเป็นหญิงหรือชายก็ตามส่วนพันเพ็ญนั้นพอได้ยินมารดาพูดด้วยน้ำเสียงที่บอกถึงความปลื้มปิติในตอนท้ายๆเธอก็รู้สึกเศร้าสลดเมื่อพอจะอ่านความรู้สึกออกดังนั้นเธอจึงเอ่ยขอตัวไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อไปอาบน้ำศพเริงชัยโดยไม่ได้โต้ตอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังสนทนากันค้างอยู่ คุณพดาจึงได้แต่นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวขณะที่มองตามร่างของธิดาไป โชควาสนาแม่พันแท้ๆทีเดียวจึงได้เป็นสะใภ้ของเศรษฐินีที่ใครๆรู้จักกันดีในความร่ำรวยมหาศาลแม่หลงโกรธเคืองลูกเสียมากมายก่ายกองเพราะคิดว่าลูกรักของแม่สิ้นคิดที่ไปเป็นเมียเจ้าโพดและด้วยความโลภหลงภริยาของพจน์พงศธรได้คิดต่อไปอย่างไร้ความละอายว่า ความจริงแม่พันเป็นม่ายที่สาวและสวยคุณเรืองยศก็ยังหนุ่มแน่นหากอยู่ใกล้ชิดกันคร้านจะรักหลงพี่สะใภ้เสียอีกถ้าแม่พันหวานด้วยสักนิดเฮ้อ โชคสองชั้นทีเดียวหากคุณเรืองยศเกิดมาแต่งงานกับพี่สะใภ้ม่ายของเธอรอไว้ให้แม่พันคลอดเสียก่อนเถอะจะลองเกลี้ยกล่อมปรึกษาหารือแม่พันถึงเรื่องนี้ ขวัญยิหวาพิทยายุทธยิ้มให้ชายหนุ่มผู้เป็นแขกของเธออย่างอ่อนหวานพลางพูดว่า เชิญคุณเรืองยศนั่งตามสบายเถิดค่ะ กล่าวจบเธอทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ตรงกันข้ามกับเรืองยศ ผมมารบกวนเวลาของขวัญยิหวาหรือเปล่า เรืองยศถามอย่างเกรงใจ เปล่าค่ะคุณเรืองยศคงมีธุระอะไรกับยี่หวากระมังคะ เด็กสาวตอบพร้อมกับย้อนถาม ผมมีเรื่องอะไรบางอย่างจะมาขอโทษยี่หวาวงโรจน์หนุ่มก้มลงมองดูปลายเท้าของตนเองขณะที่ตอบสีหน้าและแววตาของเขาหม่นหมอง เอ๊ะเรื่องอะไรคะ ขวัญยี่หวาถามอย่างสงสัย เรื่องที่เกิดกับยี่หวาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาตอบเสียงแผ่ว โธ่ยี่หวานึกว่าเรื่องอะไรเสียอีกเรื่องมันแล้วไปแล้วคุณอย่านำมาสนใจเลยค่ะไหนๆคุณเรืองชัยก็เสียไปแล้วยี่หวาอโหสิให้เธอและลืมมันหมดแล้วค่ะ ขวัญยี่หวายิ้มปลอบโยนให้เรืองยศคลายกังวลเมื่อพูดจบ ผมมานี่เพื่อสารภาพผิดกับยี่หวาสำหรับตัวผมไม่ได้เกี่ยวกับพี่เริง ยี่หวาไม่เข้าใจค่ะเด็กสาวบอกอย่างฉงน ถูกแล้วยี่หวาย่อมจะไม่เข้าใจเพราะไม่คิดว่าผมจะเป็นเพื่อนที่เลวแสนเลวของยี่หวา เรืองยศพูดด้วยน้ำเสียงที่บอกความขมขื่นปวดร้าว คุณเรืองยศยิ่งพูดยี่หวาก็ยิ่งงง แต่ยี่หวาจะหายงงหากได้ฟังเรื่องราวต่างๆจากผม ต่อจากนั้นเรืองยศก็ได้เล่าถึงการที่เขาไปแอบได้ยินเธอสนทนากับเผ่าพงและนำมาเล่าให้เรืองชัยฟังตลอดจนเรืองชัยได้วางแผนการซ้อนยอกย้อนเพื่อประโยชน์ของตนเองเป็นการหักหลังเขาให้ยี่หวาฟังโดยตลอดและสรุปท้ายด้วยเสียงแผ่วสถานว่าความรักยี่หวาทำให้ผมเห็นผิดเป็นชอบเมื่อได้รับคำแนะนำของพี่เริงโดยที่ผมไม่เฉลียวใจคิดว่าแท้จริงแล้วผมเป็นเครื่องมือของพี่เริงผมเสียใจเหลือเกิน คุณเรืองยศโปรดลืมมันเสียเถิดค่ะ นึกว่ามันเป็นเพียงฝันร้ายยี่หวาไม่สนใจมันหรอกค่ะและเรายังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไป ขวัญยี่หวาบอกเสียงอ่อนหวานทั้งมองดูเขาด้วยสายตาอ่อนโยนปราศจากรอยครึ่งโกรธถือสาพยาบาทไม่ผิดอะไรกับสายตาของนักบุญที่มองดูคนบาป ขวัญยี่หวา เรืองยศวงโรจน์อุทานชื่อเด็กสาวที่เขาหลงรักออกมาอย่างเต็มตื้นในจิตใจอันงดงามของเธอเมื่อล่วงรู้ว่าขวัญยี่หวาอภัยให้เขาด้วยใจจริงหาใช่กล่าวเพียงเพื่อมารยาทหรือพอเป็นพิธีเท่านั้น คุณเรืองยศทำใจให้สบายเถิดค่ะลืมมันเสียให้สนิทเช่นเดียวกับที่ยี่หวาลืมสิคะ เธอตอบแถมท้าย ผมอยากจะลืมแต่มันก็ลืมไม่ได้เพราะผมคิดอยู่เสมอว่าหากคุณไขแสงเอาชื่อของยี่หวาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วคุณคงจะต้องพลอยมีชื่อเสียงหมองมัวไปด้วยซ้ำอาจกระทบกระเทือนไปถึงการเรียนของคุณ เรืองยศพูดเสียงเศร้าหน้าเศร้า เรื่องนี้ยี่หวาและคุณโพธต่างก็ระลึกถึงบุญคุณของคุณไขแสงอย่างไม่มีวันลืมค่ะที่เธอไม่ยอมให้ผู้ใดเข้าไปผัวพันเกี่ยวข้องด้วย นางสาวพิทยายุทธพูดถึงไขแสงบูชาน้ำใจครั้นพอรู้สึกตัวว่าเธอถูกเรืองยศลอบมองดูอย่างพินิจพิจารณาเมื่อเธอกล่าวพาดพิงไปถึงโพธใบหน้าเยาว์งดงามของเธอกลับเป็นสีชมพูระเรื่อเพราะความกระดากอายสำหรับเรืองยศนั้นได้ยินขวัญยี่หวากล่าวขวัญถึงโพธด้วยน้ำเสียงที่บอกความสนิทสนมเขาก็มั่นใจยิ่งขึ้นว่าการที่ขวัญยี่หวาบอกกับเผ่าพงเธอรักโพธนั้นเป็นความจริง ดังนั้นเขาจึงพยายามตัดใจลืมเธอด้วยรู้ดีว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่เขาจะเฝ้าหลงรักสตรีที่หัวใจของเธอตกเป็นสมบัติของชายอื่นแล้ว วันนั้นนอกจากจะได้ต้อนรับเรืองยศในฐานะผู้มาเยือนแล้วในตอนเย็นพันเพ็ญได้มาขอพบเป็นการส่วนตัวอีกผู้หนึ่งขวัญยี่หวารู้สึกสงสัยและแปลกใจเล็กน้อยเมื่อแลเห็นว่าพันเพ็ญอยู่ในเครื่องแต่งกายชุดดำทั้งนี้ก็เพราะเธอยังไม่รู้เรื่องราวความสัมพันธ์อันลึกล้ำของพันเพ็ญกับเรืองชัยนั่นเองฉันขอโทษด้วยนะที่มารบกวนเวลาของยี่หวา พันเพ็ญเป็นฝ่ายเปิดฉากพูดขึ้นก่อนหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างทรุดตัวลงนั่งเรียบร้อยแล้ว คุณพันเพ็ญไม่ได้รบกวนอะไรฉันหรอกค่ะ คุณคงมีธุระอะไรกับฉันกระมังคะ ถูกแล้วฉันมีอะไรบางอย่างจะพูดให้ยี่หวาเข้าใจการที่ฉันชวนยี่หวาลงมาพูดที่สวนนี่แทนบนตึกก็เพราะไม่อยากให้ใครได้ยิน คุณพันเพ็ญมีเรื่องอะไรจะพูดกับฉันคะขวัญยี่หวารีบซักถามด้วยความสงสัยอยากรู้ เรื่องที่ฉันพูดกับยี่หวานี้เกี่ยวกับอโพธพันเพ็ญตอบพร้อมกับยิ้มน้อยๆ เรื่องที่คุณพันเพ็ญจะพูดกับฉันเกี่ยวกับคุณโพธ ขวัญยี่หวาทวนถามพันเพ็ญจึงพยักหน้ารับพร้อมกับพูดว่า ถูกแล้วเรื่องที่ฉันจะพูดกับยี่หวาเกี่ยวกับอโพธยี่หวาคงจำได้ว่าฉันเคยบอกยี่หวาว่าฉันกับอโพธจะแต่งงานกันค่ะจำได้ เธอพยายามตอบด้วยน้ำเสียงและกิริยาท่าทางที่เป็นปกติ แต่เดี๋ยวนี้เรื่องที่ฉันบอกกับขวัญยี่หวานั้นมันเป็นไปไม่ได้ เอ๊ะทำไมล่ะคะ เพราะฉันไม่อาจที่จะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอีกต่อไปได้ในเมื่อฉันรู้ดีว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีสำหรับผู้ชายที่แสนดีอย่างอโพธประการสำคัญก็คือฉันรู้ว่าอโพธไม่ได้รักฉัน เสียงของพันเพ็ญแผ่วเครือ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะฉันทราบดีคุณโพธรักคุณพันเพ็ญคุณพันเพ็ญคิดมากไปกระมังคะ ขวัญยิหวาปลอบโยนให้กำลังใจแก่พันเพ็ญเสียงอ่อนหวานส่วนหัวใจของเธอนั้นอดเต้นระทึกไม่ได้เมื่อได้ยินคำบอกเล่าของคู่สนทนาว่าโพธไม่ได้รัก ถ้าเช่นนั้นผู้ใดเล่าคือสตรีที่โพธพงศธรรัก มันเป็นไปไม่ได้ในเมื่ออาโพธได้บอกกับฉันเองว่าอาโพธรักฉันอย่างหลานส่วนผู้หญิงที่อาโพธรักและปรารถนาจะแต่งงานด้วยก็คือขวัญยิหวาพันเพ็ญเน้นเสียงตอบด้วยใบหน้าที่ระบายไปด้วยรอยยิ้มเศร้าๆพร้อมกันนี้เธอได้ดึงเอามือของขวัญยิหวาไปลูบคลำอย่างสนิทสนมรักใคร่ คุณพันเพ็ญ ขวัญยิหวาเรียกคู่สนทนาสาวออกมาอย่างตื่นตกใจไม่คาดฝันและบนความรู้สึกอันนี้ได้มีความปิติซาบซ่านปนอยู่ด้วย ฉันพูดจริงยี่หวาเชื่อฉันเถิดอาโพธรักเธอ เรื่องที่คุณพันเพ็ญจะพูดกับฉันคือเรื่องนี้หรือคะขวัญยิหวาถามเสียงแผ่ว ธิดาของคุณพดาก้มศีรษะรับคำแทนคำตอบแล้วพูดว่า ฉันต้องการให้ยี่หวาล่วงรู้ความจริงเสียทีเพื่อยี่หวากับอาโพธจะได้เข้าใจกันส่วนฉันยี่หวาคงเข้าใจฉันแล้วใช่ไหมว่าฉันจะไม่แต่งงานกับอาโพธเป็นอันขาดในเมื่ออาโพธไม่ได้รักฉัน นางสาวพิทยายุทธนิ่งไม่โต้ตอบว่าอะไร พันเพ็ญจึงบีบมือของขวัญยี่หวาที่อยู่ในอุ้งมือของเธอเบาๆพลางเอ่ยขอตัวกลับตึกเล็กและปิดท้ายการสนทนานั้นด้วยการพูดว่า ฉันไปแล้วนะรบกวนเวลาของยี่หวาเสียนานอย่าลืมเสียละว่าอโพธรักยี่หวาหากหัวใจของยี่หวายังไม่เป็นของใครยี่หวาก็จงมองดูอโพธบ้างอโพธเป็นผู้ชายที่ดีเธอจะไม่พบความผิดหวังในชีวิตคู่เป็นอันขาด เธอจับปลายคางของขวัญยี่หวาสั่นเล่น เธอคงไม่ว่าฉันทำตัวเป็นแม่แก่กับเธอในเมื่อถึงอย่างไรฉันก็มีอายุแก่กว่าอาสะใภ้ในอนาคตของฉันคนนี้ พันเพ็ญหัวเราะชอบใจเสียงใสก่อนที่จะผละไปเมื่อแลเห็นใบหน้าของขวัญยี่หวาเป็นสีชมพูจัด ขณะที่เสียงหัวเราะใสกังวานของพันเพ็ญยังคงดังอยู่นี้หยาดน้ำตาก็ได้ไหลพร่างพรูอาบพวงแก้มทั้งสองของเธอโดยไม่มีผู้ใดแลเห็นอโพธขาพันได้ไถ่บาปของพันแล้วที่ได้สร้างความยุ่งยากเสื่อมเสียให้แก่อโพธแม้จะเป็นการไถ่ที่ไม่สมดุลกับการเสียของอโพธพันทราบว่ายี่หวาเป็นยอดปรารถนาของอโพธในเมื่อขวัญยี่หวาเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายที่อโพธรักและปรารถนาจะแต่งงานด้วย ถึงแม้ว่าร่างกายของพันเพ็ญพงศธรจะลับไปแล้วขวัญยี่หวาก็ยังคงนั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อนในสวนนั้นสมองของเธออึงคะนึงไปด้วยถ้อยคำของพันเพ็ญมันเป็นไปไม่ได้ในเมื่ออาโพธบอกกับฉันเองว่าอาโพธรักฉันอย่างหลานส่วนผู้หญิงที่อาโพธรักและปรารถนาที่จะแต่งงานด้วยก็คือขวัญยี่หวา ส่วนผู้หญิงที่อาโพธรักและปรารถนาที่จะแต่งงานด้วยก็คือขวัญยี่หวา เธอแอบท่องทวนคำพูดในตอนท้ายของพันเพ็ญอยู่ในใจพร้อมกันนี้เธอก็อดหวนคิดไปถึงถ้อยคำของโพธไม่ได้ ฉันขอยืนยันกับยี่หวาอีกครั้งหนึ่งว่าฉันรักยี่หวายี่หวาเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายที่ฉันรักและจะแต่งงานด้วยส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับพันเพ็ญนั้นวันหนึ่งยี่หวาจะรู้เองว่าอะไรเป็นอะไรหากยี่หวาไม่เกลียดฉันมากเกินไปก็โปรดรอคอยให้ฉันพิสูจน์ความจริงว่ายี่หวาเท่านั้นที่ฉันรักคุณโพธรักยี่หวา เด็กสาวรำพึงอยู่ในอกและแล้วเธอก็ต้องสะดุ้งขึ้นเล็กน้อยใบหน้าร้อนผาวแก้มทั้งสองเป็นสีชมพูจัดหัวใจเต้นเร็วเมื่อได้ยินเสียงกังวานอ่อนโยนดังขึ้นทางเบื้องหลังว่า พันเพ็ญกลับไปแล้วหรือ ค่ะ ขวัญยี่หวาตอบเสียงเบาแผ่วรู้สึกว่าแขนขาเก้งก้างเกะกะ ยี่หวาคงไม่รังเกียจหากฉันจะนั่งคุยด้วย เชิญคุณโพธสิคะเธอขยับกายไปชิดริมม้าเมื่อกล่าวเชื้อเชิญเขานายพงศธรทรุดตัวลงนั่งตามคำเชิญพลางเอ่ยถามขึ้นว่า พันเพ็ญมาคุยอะไรกับยี่หวา เด็กสาวอึกอักเธอเหลือบตามองดูโพธนิดหนึ่งครั้นพบว่าดวงตาทั้งคู่ของเขาจับจ้องอยู่ที่เธอก็รีบเบือนหน้าหนียี่หวายังไม่ได้ตอบฉันเลยเขาทวงถามเมื่อเห็นเธอเงียบงันไปขวัญยี่หวาอ้อมแอมตอบ คุณพันเพ็ญคุยหลายเรื่องค่ะ เช่นเรื่องอะไรบ้างโพธยิ้มน้อยๆเมื่อถาม ยี่หวาลืมไปหมดแล้วค่ะเธอไม่ยอมสบตาเขาได้แต่ก้มหน้างุดมองดูมือของตนเองที่วางประสานกันอยู่บนตักฉะนั้นโพธจึงเอื้อมมือของเขาออกมาดึงมือน้อยข้างหนึ่งของเธอไปกุมไว้อย่างทนุถนอม นี่มือเป็นอะไรไปยี่หวาจึงมองมันเสียจริงๆจังๆหรือว่าเกิดมีเรื่องอะไรมาทำให้ยี่หวาเกลียดฉันอย่างรุนแรงจนหน้าก็ไม่อยากมอง เปล่าค่ะเธอปฏิเสธเบาๆและพยายามจะดึงมือกลับไปแต่โพธยึดไว้แน่นพร้อมกับขยับกายเข้ามาชิดเธออีกนิดหนึ่ง ที่ว่าเปล่านั้นหมายถึงมือนี่หรือว่าหมายถึงยี่หวาไม่ได้มีเรื่องเกลียดฉันมากขึ้นกว่าที่เกลียดอยู่แล้ว เขากระซิบถามอย่างแผ่วอ่อนโยนขวัญยี่หวาไม่ตอบ ทำไมยี่หวาไม่ตอบฉันแต่เอาเถิดฉันจะไม่ซักถามอะไรเรื่องนี้นอกจากฉันจะบอกยี่หวาว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะพิสูจน์ตนเองว่ายี่หวาเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายที่ฉันรักและจะแต่งงานด้วยยี่หวาพร้อมที่จะรับฟังฉันหรือยังยี่หวาอย่าเพิ่งปฏิเสธก่อนฟังความจริงจากฉันเพราะอย่างน้อยฉันก็หวังเพียงการเข้าใจฉันอย่างถูกต้องของยี่หวาเท่านั้นฉันไม่หวังอะไรมากไปกว่านี้เสียงของเขาแผ่วเศร้าเมื่อกล่าวในตอนท้ายดังนั้นขวัญยี่หวาจึงข่มความรู้สึกบางอย่างบอกเขาเสียงเบาอ่อนหวานว่า ยี่หวากำลังรอฟังคุณโพธค่ะ